ครับตามไปดูติดตามปลวกนะครับ ที่เราติดเหยื่อไว้ในเรือนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเอาเรือมาส่งกรมเจ้าท่าที่คลองสานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้ข่าวว่าเรือลงน้ำไปแล้วนะครับ พวกเราทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับ น่าจะจบงานนะครับ ไปครับไม่ทิ้งงานอยู่แล้วนะครับ ทีมงานมืออาชีพแบบเรานะครับ จากคราวที่แล้วครั้งที่3นั้นเราติดเหยื่อไว้ในเรือนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่4นะครับ แต่ลูกค้าได้เอาเรือเนี่ยไปส่งกรมเจ้าท่าที่คลองสานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับว่าปลวกจะกินเหยื่อหมดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ได้ข่าวว่าเรือ กรมเจ้าท่าเอาไปลอยน้ำแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากลำบากขนาดไหนนะครับเอาใจช่วยผมด้วยครับทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับวันนี้มาคนเดียวด้วยครับผมไปดูหน้างานกันครับ โอเคครับผมก็ถึงลานจอดรถที่วัดแล้วนะครับ เป็นวัดทองนพคุณนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตัวเรืออยู่ข้างในนี่ครับ เจอแล้วนะครับ เรือนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ลงแล้วก็เดินข้ามมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน เรือกันครับ ว่าปลวกจะกินเหยื่อหมด หรือว่าจะพบปลวกตายแล้วนะครับ ครับ ผมได้ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับ มีพี่เจ้าหน้าที่เขาช่วยผมนะครับ โอ้ดูนี่ครับ อยู่บนเรือเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลวกกันนะครับ ที่อยู่ใต้ ในหัวเรือนี้นะครับ ว่าปลวกจะกินเหยื่อมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันตรายอยู่ครับ นี่ครับ เราก็เข้ามาในเรือแล้วนะครับ โยกโยก อาจจะตารายเลยนะครับ แต่ที่เราติดเหยื่อไว้ด้านหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้ามาที่หัวเรือนะครับ ที่เราติดเหยื่อไว้ ปลวกจะกินเหยื่อมากน้อยขนาดไหน กูสังเกตแล้ว กล่องเราหายไปไหนหมด เดี๋ยวนะครับ จุดนี้ที่เราติดเหยื่อไว้ มีตัวปลวกอยู่ นี่ครับ พี่เขา ไปส่งนะครับ ต้องขึ้นเรือเล็กไปนะครับ ขึ้นเรือเล็กไป จะจอดอยู่ข้างเรือลำใหญ่เมื่อกี้ผิดลำครับ โอเคเป็นเรือลำนี้นะครับ โอเค นะครับมาถูกลำแล้วครับเจ้าหน้าที่มาส่งนะครับ โอ้โห เปียกน้ำเลยทีเดียวโอ้โห โยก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 โอ้ย จะเมา โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดดูกันครับ นี่ครับถูกลำแล้วครับเดี๋ยวเราดูกันว่าปลวกจะกินมากน้อยขนาดไหนโอ้โห โคลงเคลงเลยครับอยู่ในเรือ สุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยครับ ว้าว นี่ครับ ไม่มีตัวแล้วนะครับตายหมดครับแบบนี้ สุดยอดครับเหยื่อเนเมซีสนะครับจากพวกเราทีมงานเอเวอร์เซอร์นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับ ที่เราติดเหยื่อไว้ในเรือนะครับ สุดยอดครับนี่ครับ จุดที่3ที่เราติดเหยื่อไว้นะครับ โอ้โห ลำบากมากครับนี่ครับว้าว มีแต่ซากตายให้เราเห็นแล้วนะครับ โอเคจบครับ ครั้งที่4นะครับทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับอยู่กันที่เรือนะครับกรมเจ้าท่าคลองสานครับ โอ้ร้อนมากครับ โอเค ตรวจสอบในเรือหมดแล้วนะครับทำการถอดเหยื่อออกแล้วนะครับ เคสนี้จบครับ2 เดือนนะครับทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับ โอเคครับ เคสนี้จบนะครับ2 เดือนนะครับแต่พวกเราทีมงานเอเวอร์เซอร์นะครับ ตามมาที่เรือกรมเจ้าท่านี่นะครับ โอเคท่านใดมีปัญหาเรื่องปลวกก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนี่ครับ เบอร์โทร 085-539-6951 นะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สุดยอดครับคลิปนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราทีมงานเอเวอร์เซอร์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับและนี่ก็เป็นเคสกำจัดปลวกในเรือจากทีมงานเอเวอร์เซอร์นะครับวันนี้เราตามมาที่ กรมเจ้าท่าที่คลองสานแล้วครับอาจจะเก็บภาพรายละเอียดไม่ได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับลงไปในเรือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของพวกเราทีมงานเอเวอร์เซอร์ด้วยนะครับวันนี้เคสแบบนี้จบแน่นอนครับ ขนาดในเรือเรายังกำจัดได้นะครับแล้วบ้านลูกค้าเรากำจัดได้แน่นอนครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร 085-539-6951 นะครับหรือว่าจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เอเวอร์เซอร์กำจัดปลวก www.co.th นะครับเอเวอร์เซอร์นะครับหรือว่าจะเป็น LINE นะครับID LINE ก็ EVERSOR ตรงตัวเลยนะครับโอเคครับเคสนี้จบครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของเอเวอร์เซอร์ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ